วิศวะคอมแปลว่าเนิร์ด <laughs> วิศวะคอมพูดไม่รู้เรื่อง เราไม่มี thesis เหมือนคณะอื่นนะ Tora_naphat ชัยเจริญสุขเกษมนะครับ และนี่คือเรื่องราวเจ็ดข้อเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ ซ่อมคอมพิวเตอร์ ลง Windows ลงแอนตี้ไวรัส ซ่อมโทรศัพท์มือถือ ลืมรหัสผ่าน เครื่องค้าง ซ่อมเครื่องปริ้น ซ่อมตู้เย็น ซ่อมทีวี และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด บอกเลยว่าไม่จริงครับ เราไม่ได้เรียนมาเพื่อซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ วิศวะคอมคืออะไร วิศวะคอมคือหนึ่งในแขนงของวิศวกรรมศาสตร์ ชื่อเต็มๆเรียกว่าวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ เป็นการรวมศาสตร์ของการเขียนโค้ด รวมกับไฟฟ้า เกิดมาเป็นวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ การเรียนในช่วงปีหนึ่งครับ คือการปรับความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ครับ เราจะได้เรียนวิชาพื้นฐาน และอาทิเช่น Physics Calculus ส่วนปีสองเราจะได้รับเสื้อช็อปครับ นั่นแสดงว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ศาสตร์ของวิศวกรรมศาสตร์ ปีสองจะเป็นการปรับความรู้พื้นฐานด้านวิศวะคอมพิวเตอร์โดยตรง เราจะได้เรียนเนื้อหาวิชาอาทิเช่น Java Assembly ส่วนปีสามครับ ปีสามเราจะได้เรียนเจาะลึกถึงศาสตร์ความเป็นวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์ ไม่มีการปรับพื้นฐานอีกต่อไปแล้ว วิชาที่เรียนอาทิเช่น Database System Analysis Design และ Algorithm Design ส่วนปีสี่เป็นปีที่เรียนน้อยมาก แต่หนักที่โปรเจกต์จบครับ โปรเจกต์จบคือเราไม่มี thesis เหมือนคณะอื่นนะ เราจะมีโปรเจกต์จบเพื่อเอาความรู้ที่ใช้เรียนรู้มาตลอด สาม ปีอะเพื่อมาทำโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ให้สำเร็จลุล่วง วิศวะคอมแปลว่าเนิร์ด <laughs> วิศวะคอมแปลว่าเนิร์ด ใช่เหรอ คือคำว่าเนิร์ดเนี่ย หลายๆคนอาจจะมีภาพจำแบบหนึ่งนะครับ แต่เราอยากให้เข้าใจใหม่ครับ คือนิยามคำว่าเนิร์ดจริงๆแล้วมันแปลว่า คนที่มีความหลงใหลในบางสิ่งบางอย่าง โดยที่อาจจะละเลยสังคม หรือไม่สนใจสังคม เมินเฉยต่อการเข้าสังคม ลองยกตัวอย่างเช่น คนที่ทำงานหนักมากๆครับ จนลืมให้เวลากับเพื่อน ให้เวลากับครอบครัว กับคนที่เรารัก เราจะเรียกเขาว่าเนิร์ดได้ไหมครับ สายอาชีพ ถ้าเราพิจารณาจากเนื้อหาที่เราเรียนเท่านั้นนะครับ เนื้อหาที่เราเรียนของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เท่านั้น เราสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง Front End Back End Full Stack อันนี้อยู่ในหมวดของโปรแกรมเมอร์ครับ Project Management Software Engineer Network Engineer หรือสายงานด้าน Database ได้ครับ แต่ถ้าเราขวนขวายความรู้เพิ่มเติม เราสามารถประกอบอาชีพในด้านของเทคโนโลยี consult สายงาน consult Finance ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer Game Developer Machine Learning เอ ไอ แล้วแต่บุคคลครับ วิศวะคอมพูดไม่รู้เรื่อง จริงไหม อาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้ครับ เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ฟังนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้ การที่เราพูดไม่รู้เรื่องมันมีเหตุผลอยู่ การที่เราใช้ความรู้ในบางอย่างในการโฟกัสบางสิ่งบางอย่างมากๆ ใช้สมาธิใช้ตรรกะในสิ่งสิ่งหนึ่ง บางครั้งถ้าเราโดนตั้งคำถามง่ายๆที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย อย่างเช่น วันนี้กินอะไรดี เราอาจจะคิดว่ากินอะไร กินที่ไหน กินเมื่อไหร่ กินกับใคร กินถึงกี่โมง มันคือการที่เราอะไม่สามารถเปลี่ยนสมองจากการที่ใช้ตรรกะ ความคิด ความจำ เหตุผล มาเป็นแค่ไม่ต้องคิดอะไรเลย มันก็เลยเกิดอาการพูดไม่รู้เรื่องได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่บุคคลครับ บางคนสามารถที่จะเปลี่ยนสลับสมองได้อย่างรวดเร็ว ก็สามารถพูดกับเราได้ปกติ บางคนเขาอาจจะเปลี่ยนช้า เปลี่ยนเร็ว มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ อยากมีข้อทิ้งท้ายให้ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าวิศวะคอมมันยากครับ ยากที่ตัวเนื้อหานะครับ ผมรู้สึกว่าเพราะมันยาก มันเลยทำให้เราแข็งแกร่ง พอทำให้เราแข็งแกร่ง ทำให้เราเติบโต ทำให้เราเติบโต ทำให้เรามีเราในวันนี้ครับ ขอบคุณ ที่เป็นความยากในชีวิตครับ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ หรือติดตามผมได้ใน Instagram ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ